ทักทายยามบ่าย เอามือถือได้บาด บ่ได้เอาขาตั้งมา บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ทักทายเด้อจ้ะพี่น้อง มานั่งเล่นเป็นหมู่ยายล้วน บ่มีคนอยู่เฮือน ยากเมิดมื้อพี่น้องเอ้ย จักว่ายากว่าอันนี้มีหยังเอาแท้ ยากทั้งวันเลยวันนี้ เพิ่งเสร็จภารกิจ เพิ่งแล้วพี่น้อง เพิ่งเสร็จภารกิจ เลยได้มานั่งคุยกับพี่น้องนี่ล่ะ ทางนี้บ่ <laughs> สั้นไหม เพิ่งเสร็จภารกิจ ทักทายเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหนึ่งท่านที่เข้ามานะคะ พวมแล้วเวียกแล้วงานพี่น้อง จักว่ายากว่าง่ายอิหยัง <laughs> แต่ละมื้อ หัวซุกหัวซุน ขนาดบ่มีแฮงเลยนี่ หัวซุกหัวซุนกับเวียก ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน ช่วงนี้ก็คือจั่งบ่เห็นหมู่ขึ้นปานใด โอ้ย อ้อม สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใด สำบายดีบ่ โอ้ย จะแม่นยากเด้ออ้อมเอ้ย ตาปัดตาปายตั้งแต่เมื่อวานเท่ามื้อนี้ <laughs> พวมแล้วเวียก พวมแล้วเวียก เขามีงานนำ ในบ้านเขาตักบาตร ไปซอยงานเขามา คราวหนึ่ง ยากคือกันว่าซั่นอ้อม <laughs> โอ้ย อย่างยากเลยมื้อนี้ วันทั้งแลงคือกัน ยายทุม สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ กำลังมาแต่โรงพยาบาล เอ้า อันเรื่องคนป่วยนั่นติ คือจั่งใด คือพาหลานไปหาหมอ คือจั่งใด สวัสดีนะคะ ทักทายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยาก พวมได้ว่าง มื้อเช้าตื่นขึ้นมากะว่าสิไลฟ์กะบ่พอสิได้ไลฟ์ เลิฟสองจ้า ว่าซั่น จากยายทุม ขอบคุณนะคะ เป็นจั่งใดน้อทางพุ้น ยายทุม ฝนตกบ่ ทางนี้กะครึ้มฟ้าครึ้มฝน มื้อวานกะตก ตกซุมื้อละ เว้าง่ายๆ ตกซุมื้อ บัดนี้กะ มื้อนี้กะทรงรินๆ บัดนี้กะเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวมืดอยู่นี่ มื้อวานกะฮ้อนจนเป็นลมแดดแล้วเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังดอก แต่ว่าเฮ็ดหน่อไม้ นึ่งหน่อไม้มื้อวาน โอ้ย เป็นจั่งใดบ่าวใจสุดหล่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องสุ ทักทายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้บักอย่างยากหยังวะ พวมแต่แล้วเวียก บัดนี้หลานไผก็ว่าให้มาเป็นหมู่ยายล้วน เขาไปตลาด ก็เลยมานั่งเป็นหมู่ลาว เกษตรสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ เข้ามาทักทายกันจักหน่อย สารคามก็ตกทุกมื้อ ตกทุกมื้อบ่าวใจ บัดนี้ก็ไปเบิ่งน้ำ น้ำมันมาแต่ไสล่ะ มาท่วมบ่อปลาบ่าวใจนั่น น้ำป่าหื้อน้ำจั่งใด อ่านคอมเมนต์ก่อนเด้อ ไอ้บ่าวใจแล้วก็ทักทาย ปฐมพรสวัสดีครับ พี่สุ พี่สุ จากน้องอ้อมทักทายน้องสุ คุณหนุ่มไว้ไว้จากน้องสุ น้องเมิน น้องเมิน สวัสดีค่ะ เกษตรกับหนุ่มหน้ามน สวัสดีครับ คนรวย คนรวย จากน้องอ้อม ดีจ้าสุภลักษณ์ จากยายทุมนะคะ น้องสุก็ทักทายคุณที คุณที ไหวๆ มาเนาะ สุภลักษณ์สวัสดีครับ จากบ่าวใจหนุ่มหน้ามนคนสารคาม เกษตรปฐมพรเพิ่นก็ว่าคุณเมินสวัสดีครับ น้ำขึ้นล้นเข้ามา โอ้ โอ้ย คันได้เข้าแล้วสิเอาไว้ฟังบ่ล่ะ บัดนี้สาก็แฮงกว้าง นางขาหมดได้บ่แม่นหยังเลยนี่ หมด พื้นที่มันกว้าง ย้านเอาไว้บ่ฟัง ปีนั้นปลาไอ้น้อยๆ ปลาเลี้ยงน้อยๆ บาดนี้น้ำทะลักเข้า เอาเพแยงไปล้อม บาดนี้มันก็พุ้นพุ้นพุ้นเพแยงเป็นฮู เฮ้ย เดินขบวนหายกว่าทหาร น้ำซี อ๋อ น้ำซี ยายทุมสวัสดีครับ จากไอ้ปฐมพร เกษตรปฐมพร น้องเมินกะ ป๊าด น้องเมินกะเอิ้นบ่าวใจเต็มยศ <laughs> นอนนาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงงัว <laughs> ล้นมา บ่ทันหลายค่ะ ว่าซั่น โอ้ย เฮ็ดไว้โลดเด้อ มันพุ้นเดินขบวนปานทหารแหม ปลานิลปลาออกเบิด น้องเมินก็ทักทายสาวภูธรสวัสดีค่ะ น้องเมินก็ทักทายพี่สุ พี่สุ ปฐมพรก็คุณยายยังสาวสวัสดีครับ น่าจะเอาอยู่ครับ โอ้ เออ คันว่าเอาอยู่ก็ยังพอสิสบายใจนำ คันเอาบ่อยู่นี่ โอ้ เสียดายตายห่าเลย น้ำบักอย่างหลาย ยายทุมก็สวัสดีจ้า เศรษฐีหมื่นล้าน ยายทุมทักทายเศรษฐีหมื่นล้าน สวัสดีค่ะยายทุม เอาบ่าวอีสาน <laughs> เขยอุบล <laughs> ไปเอิ้นพี่เนี่ยแต่เขาด่า ไปลืมคอมเมนต์เขาอีกแล้ว โอ้ย เป็นยังไงล่ะ จะคอมเมนต์ว่าอะไรล่ะบัดทีนี้ จักเขาว่าจั่งใด ทักทายกันเด้อจ้ะพี่น้อง เวลาคลิปเขาจบแล้วมันก็บ่ฮู้ว่าสิคอมเมนต์แบบใด สวัสดีทุกบ้านเด้อครับ อาจารย์ลูกโดม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ เน็ตข่อยก็จะแม่นเนาะ ดีจ้า เขยอุบล จากยายทุมนะคะ น้องสู่ก็ให้หัวใจกอดๆ หนุ่มหน้ามนกับน้องโดม สวัสดีครับ ว่าซั่น คือบ่ทาปากแดง พะนะ อ้าว ไปทาหยังปากแดง <laughs> อันน้องอ้อมก็ทักทายเขยอุบล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกบ้านมาร่วมเด้อครับ จากเขยอุบล สิยากอยู่ติเนาะ ให้หัวใจกอดๆ มา สวัสดีจ้าน้องโดม จากยายทุมนะคะ ยายทุมคนสวย ว่าซั่น บ่าวใจ สวัสดีครับ ปาโท สวัสดีมาร่วมกับเปี้ยนบาดนี้ สวัสดีค่ะ ป้านัท สวัสดีนะคะ โอ้ย <laughs> ว่าสิเบิ่งคลิปให้ เห็นไลฟ์กะโจนเข้ามาปานนั้นน้องหมื่น <laughs> ขึ้นจะขึ้น ขึ้นโดยอัตโนมัติได้ ปุ๊บปั๊บ ขึ้นเลยทันที อันขาตั้งบ่ได้เอามาเนาะ เอามาสั่นกับกระป๋องหมากอยู่นี่ ขึ้นไปขึ้นมา เออ ซ้ำว่างขึ้นกว่าหน้าว่าซั่นดอก พร้อมแล้วเวียก เขาตักบาตรนำ ไปซอยงานเขาพวกมา กินข้าวเที่ยงก็มา มาหลานไผโทรมาว่ามาอยู่เป็นหมู่ยายล้วนแหน่ อันนั้นเขาสิไปตลาดหลานไผวะ ก็เลยมานี่ อยู่จังหวัดไหนน้อครับ ถามไผน้อบาดนี้ อันป้านัทสวัสดีครับ จากปฐมพรเด้อค่ะเด้อ น้องเหมือนก็สวัสดีค่ะป้านัท น้องสู่ก็ป้านัทสวัสดีค่ะ ไหว้ๆ มานะคะ ก็แนมพุ้นแนมพี้คือบ่ ไฟบ่แดงปานใด ก็เลยขึ้นมานี่ แต่ว่าขึ้นมาก็เห็นแวบๆ พี่อ้ายมา ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เขามาทักทายในบ่ายมื้อนี้เด้อจ้ะเด้อ เอาใจแล้วก็ว่าสารคามน้ำบ่ต้อง น้องโดมว่าซั่น <laughs> สารคามน้ำบ่ต้อง น้ำบ่อาบหรือจั่งใดก่อนนี่ ยังข้องใจอยู่ใดกับสารคามน้ำบ่ต้องนี่ เพราะว่าหลานชายคนสารคามน้ำบ่อาบจักเทื่อ อาบบ่ได้ดอกว่าซั่น ถ้าเฮาบ่อาบน้ำง่ายมันจั่งขาว มันว่าเด็กน้อย หลานชายว่า ผมหว่านปุ๋ยอยู่เด้อครับ ว่าซั่น จ้า ตามสบายเด้อ ตามสบายนะคะ หนุ่มหน้ามนคนหล่อแห่งสารคาม <laughs> สารคามน้ำบ่ต้อง หลานชายก็คนสารคาม น้ำบ่ต้องเลย ไปอาบหยังดูแท้มันเปลืองมันวะ บัดนี้มันก็ว่า อาบดูมันบ่ขาว เอาขี้ไคลห่อไว้มันว่า นานๆ อาบเทื่อมันว่า ขาวมันว่า <laughs> น้องสุก็ให้หัวใจกอดๆ น้องเกษตรปฐมพรก็ให้หัวใจกอดๆ นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาทักทายเด้อ จะเด้อในบ่ายมื้อนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ อันเวนหมู่เขาก็ว่าขึ้นเวลาใด โอ้ย อย่าถามข่อยเถาะ ข่อยเอาแต่เวลาสะดวก สารคามน้ำบ่ต้อง กินเหล้าเมาแล้วนอน โอ้ติ <laughs> คือสิแม่นอยู่ดอกเนาะ <laughs> แม่นอยู่ แม่คนจังหวัดไหน แม่ก็คนจังหวัดสุรินทร์ครับ ลูกโดม แม่คนจังหวัดสุรินทร์ อำเภอรัตนบุรี อยู่ติดกับแม่น้ำมูล มาเที่ยวเด้อ จะพาไปเล่นแม่น้ำมูล <laughs> ออกปานมีแฮงพาไปเนาะ มีคนสั่ง 4 โมงขึ้นไลฟ์อีกนะครับ ว่าซั่น โอ้ย บ่ฮู้เวลาดอกแม่นี่ คนรู้จักแม่อ้อมไหมครับ รู้จัก แม่อ้อมก็อยู่ แม่อ้อมอยู่ศีขรภูมิ ใกล้ๆ กัน ขี่รถไปแค่ 25 บาท <laughs> ไปหาแม่อ้อม ไปอยู่ แม่ก็ไปเล่นกับแม่อ้อมอยู่ หนุ่มหน้ามนก็หัวหล่อ ฮ่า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  มาถืกใจ 28 นี้แม่อ้อมจะมาหาผม โอ้ติ อ๋อ แม่อ้อมสิไปเล่นกับลูกโดม ลูกโดมอยู่ไสล่ะครับ ปฐมพรก็ให้เยี่ยมๆ มานะคะ มาสุรินทร์ต้องกินสุรา สารคามก็กินสุราคือกัน <laughs> แต่ป้ากินสุราบ่เป็นเด้อ <laughs> มาสุรินทร์นี่บ่ฮู้กินสุราได้ตั้งแต่เกิดเลยนี่ ไปพุ้นกินปลา มาพี้ก็กินปลาคือกัน แม่น แต่สารคามสู้สุรินทร์บ่ได้เด้ สารคามสู้สุรินทร์บ่ได้ อุดรไปเบิ่งหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับคนแถวบ้านนี่ล่ะ เพิ่นไปเล่นนำใกล้นำกัน สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นไปเล่นนำกัน ไปเล่นอยู่พุ้นละ อันนำสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ย คลิปเขาจบ กะว่าแต่มาเบิ่งบรรยากาศนำ จักว่าเขาเฮ็ดแม่หยังแหน่ๆ โอ้ย จักเขาเฮ็ดหยังแหน่ๆ เลยบ่รู้เรื่องซ้ำ ก่อน ขอบคุณเด้อจ้ะเด้อ สุรินทร์ถิ่นคนงาม สาวสารคามเมืองคนหล่อ โอ้ แม่นแม่น ถึกถึก <laughs> อันไปบ้านดอง บ้านดองอยู่สารคาม อยู่บ้านน้ำเกี้ยง โอ้ย หมดเนาะ อันคนนั่งอยู่ใกล้ๆ ก็มาครบเว้ย อันอยู่บ้านน้ำเกี้ยง ลาวบ่ค่อยมีปูมีปลากินปานใด เพราะว่ามันเป็นนาโนนแหม มันบ่คือแถวนาบ้านป้า บ้านป้ามันเป็นนาลุ่ม แล้วก็มันมีแม่น้ำมูล หม่องแหล่งหากินหาอยาก บัดนี้ปลาอยู่นาไฮ่อยู่นาจั่งซี้ มันก็หลาย มันเป็นนาลุ่ม ทางพุ้น เอาปลาทางพี้ไปขายทางพุ้นเนาะ ทางพี้ขายโล 60 แม่นบ่ แต่ไปขายทางพุ้นมันเป็นโลละ 100 ผมบอกแม่อยู่นะ แม่ไม่อ่าน ว่าซั่น โอ้ย ตกใส่ละเนาะ แม่อ่านบ่ทัน ใกล้แม่น้ำกับปลาหลาย แม่น ทางบ้านป้านี่มันใกล้แม่น้ำมูล ไปแป๊บเดียว มันก็ฮอดมูล มันก็หากินง่าย อันแต่บ่ไปมูลก็ได้กิน เพราะว่านี่โตนจากบ้านไปนี่ อยู่ เพราะว่ามันเป็น เขาชื่อบ้านเกาะแก้วญ้อนหยัง แบบว่ามันมีแม่น้ำล้อมรอบ แม่เอาเสื้อผ้ามาด้วยสักห้าตัวครับ มากับแม่อ้อมนะครับ 28 นี้ ว่าซั่นว่า จ้า จ้า ถ้ามีโอกาสแล้วจะไปนะคะ อันสุรินทร์ถิ่นน้ำมูล สารคามเมืองน้ำซี โอ้ เพิ่นได้น้ำซีอ้าง <laughs> คันใกล้น้ำซีมันก็ไคอยู่ แต่ทางบ้านดองใกล้น้ำซี หากินยาก แม้แต่ปลาเข็งก็ถึงยาก แต่ทางพี้นี่ อุ้ย อันนี้ฝากไปให้เพิ่นกินเรื่อยอยู่ เพราะว่าทางพุ้น ทางหม่องเพิ่นอยู่นี่มันสิเป็นหม่องที่บ่ค่อยมีปานใด แม่อ้อมไลฟ์ตอนไหนครับ แม่อ้อมตอบน้องโดมหน่อยเด้อ แม่อ้อมนี่จะไลฟ์ตอนไหน ว่าซั่นว่า แต่คันถามป้าควร ป้าควรก็ไลฟ์บ่เป็นเวลา เอาแต่เวลาสะดวก แล้วแต่โอกาส แล้วแต่เวลาสะดวก สะดวกเวลาไหนฟาดเรียบเลย <laughs> เดี๋ยว หาเบิ่งคลิปให้หมู่ก่อน ทำเวลาไปนำ โอ้ย บ่มีหม่องเบิ่งเลย น้องสุ น้องสุบ่มีหม่องเบิ่ง เข้าไปเบิ่งผู้ใหม่เนาะ ของน้องสุเบิ่งหมดแล้ว เอาหนุ่มหน้ามนคนหล่อเด้อ เบิ่งหมดแล้ว มีแต่ไลฟ์สด ไลฟ์สดก็ได้วะ ป้าแจ่มก็จะมาครับ แม่มากับแม่อ้อมนะ ว่าซั่น ครับ ครับ เดี๋ยวถ้าแม่มีเวลาแล้วจะไปหาไปเยี่ยมนะ อยู่แถวไหนเกาะ ไกลไหม ครับ ครับ โอเคครับ แม่ก็แฮงคนฉลาด <laughs> ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ 7 ไลค์ 7 เลิฟกับ 12 ท่านที่ยังอยู่นะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาทักทายในบ่ายมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อีกนิดหน่อย คุยไปอีกนิดนึงเดี๋ยวก็จะพาลงแล้ว จ้า จ้า เด็กก็ไม่ค่อยจะอยู่ อ๋อ อยู่อุดร ยายเคนเลิฟ 7 ว่าซั่นจ้า แม่ควรว่าซั่น ขอบคุณนะคะ ยายเคน โอ้ วังหันยายทุ่ม บัดนี้ยายเคนเนาะ ลืม ว่าแต่คนเดียวกันเด้ จำผิด ว่าแต่คนเดียวกันอยู่เรื่อย โสเล ช่องเล็กๆ จ้า เพิ่นนะ โสเล Hello my friend thank you so much โอ้ย ไผตัวไผดอกบัดนี้ อ่านบ่ทัน จักแม่นฝรั่งอังกฤษบ่ดอก เห็นโตหนังสือภาษาอังกฤษมากะฮัลโหลก่อนล่ะเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ โสเล โสเล ไปไหนมา แคปไว้นะครับ ครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ อันยองรอบบ้านครับ ว่าซั่น โอ้ย โสเล ว่าแต่หายไปไสแล้วตัว เงียบกริบเลย มิดอิงติง อันเพิ่นไปปังทางอื่น เพิ่นเลยปาหมู่หนี <laughs> ของแม่ยังติดเหลืองอยู่ โอ้ ติดแดงอยู่ แม่ลงแล้วโทรมาด้วยครับ ว่าซั่นว่า ครับ ครับ โอ้ โสเลนอนเว็น <laughs> แม่นบ่เนาะ สวัสดีรอบห้องนะคะ จากยายเคนนะคะ ครับ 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 ลูกโดม แคปไว้ แคปไม่อยู่เลย มื้อนี้ก็กันดารนี่จังหน่อย บ่ได้เอาขาตั้งมา บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มันก็เลยนอนแปงแงงอยู่ข้างล่างนี่ล่ะนี่ โสเหล่แม่อ้อมไหมครับ ใช่ โสเหล่คนเดิมนี่แหละ โสเหล่แม่อ้อมนี่แหละ จำได้อีกต่างหาก ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ เหลืออยู่นาทีกว่าป้าก็จะลงไลฟ์นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามาทักทาย แคปแล้วครับ แคปแล้ว Thank you so much ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ไผแน่นอนนี่ สวัสดีมัดรวมเด้อจ้าพี่น้อง ทักทายทุกคนทุกท่าน สวัสดีมัดรวมทุกคนนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะเตรียมตัวลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาทักทายในบ่ายวันนี้นะคะ ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ยกมือบายบายได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆ จากเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่าน สู้ๆ กันทุกคนทุกท่าน คันบ่อันนั้นกะ บ่ไลฟ์แน่กะ โอ้ย กะอยากเว้าอยากคุย กะเลยต้องได้ไลฟ์ทักทายกับพี่น้อง คันบ่ไลฟ์แน่กะคิดฮอด ไปแล้วเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายเด้อจ้าเด้อ <laughs> ไปแล้วนะคะ คิดถึง คิดถึงทุกคนทุกท่านนะคะ <laughs> คันบ่ไลฟ์ก็คิดฮอดเนาะ ปฐมพรเนาะ